าวก็เริ่มต้นขึ้น จนกลายเป็นข่าวล่ำลือที่สร้างภาพจำของคนทั่วประเทศในเวลาต่อมา บ้านท่าแร่จึงเป็นสถานที่แรกที่เราจะพาไปทำความรู้จัก เมื่อมีการพูดถึงการบริโภคเนื้อสุนัขนะครับหลายคนก็จะนึกถึงตำบลท่าแร่ในจังหวัดสกลนครแห่งนี้วันนี้ผมมาที่ตลาดเก่าของเทศบาลตำบลท่าแร่ครับจะเข้าไปดูว่าการบริโภคเนื้อสุนัขที่นี่เป็นอย่างที่หลายคนเข้าใจหรือไม่ครับ และคนต่างถิ่นหลายคนก็คงทำไม่ต่างไปจากเราคือเมื่อไปถึงตลาดท่าแร่ก็จะมองหาเนื้อสุนัขแต่ทั่วทั้งตลาดก็ไม่มีแผงค้าสุนัขให้เห็นเช่นกันนั่นเพราะทางเทศบาลตำบลท่าแร่ห้ามนำเข้ามาขายโดยเด็ดขาด ที่นี่ไม่มีหรือไง
ไม่มีครับ มีในตลาดนี้เขาไม่ให้เข้า
กลับกันอาหารที่กำลังเป็นที่นิยมและเป็นอาหารท้องถิ่นของชาวบ้านที่นี่คือผักตามฤดูกาลเห็ดป่าผักป่า จนถึงลูกกบหรือฮวกกบปลาน้ำจืด จนถึงแมลงที่ดูแปลกตาอย่างที่เห็นคือแมงแคง และเป็นที่รู้กันของคนท้องถิ่นแถวนี้ว่าหากใครต้องการบริโภคเนื้อสุนัขทั้งสดและตากแห้งจะมีขายที่ริมถนนศรีสงครามนอกเขตเทศบาลตำบลท่าแร่เท่านั้น
อ๋อมีครับโน่นไปเส้นดำเลยครับเนี่ย
ที่ไหนฮะ
เนี่ยครับไปเส้นดำเส้นเนี้ยเนี่ยไปหน่อยเดียวนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ เหรอ
ครับเยอะแยะ
จะมีจะมีขายอยู่ พรุ่งนี้จะพาไปพูดคุยกับพ่อค้าเนื้อสุนัขและไปดูชีวิตของสุนัขที่รอดชีวิตมาจากขบวนการค้าสุนัขข้ามชาติ
คนใจเมตตาย่อมกรุณาต่อเพื่อนร่วมโลก เขาทุกโศกเห็นผู้ทุกข์ทน ยังมีมาก